Lucky neko neko นำโชคนะทุกคน หรือว่าเกมแมวกวักนำโชคนั่นเอง เขาบอกว่ามีตัวคูณเงินรางวัลที่เพิ่มขึ้นด้วยสัญลักษณ์แมว วันนี้มาดามจะพาทุกคนมาเก็บแมว เอาแมวแบบลายๆเลยเนาะ ด้วยทุนหกร้อยสิบห้าบาท เบ็ดสิบบาทสามสิบเทือไป ยูหู อะไรเนี่ย โอ้โห ทุกคนดอกแรกก็แตกเลย โอ้โห เอียงวะ โอ้โห ทุกคนดอกแรกก็แตกเลย ดูสิ หมุนหมุนได้เทื่อเดียวหนึ่ง ป๊าด ได้หนึ่งพันแล้ว ได้สี่ร้อยใช่ไหมนี่ แม่นบอ ข่อยบอก อู้ถูกต้องทุกคน บอกแล้วทุกคนวันนี้ วันนี้จะมาเอาโชค วันนี้ขอโชคจากแมวก่อน วันนี้จะเอาแมวหรือจะเอาซูชิดีนะ เอาอย่างก็ได้ทอว่าแต่มันได้เนาะ นี่ ปล่องไฟโคมไฟใช่ไหม มันคืออะไรนะ อันส้มๆเนี่ย น้องกำลังมานะทุกคน เออ ได้รางวัลก้อนโตอีกแล้ว โอ้โห ได้พันสองแล้ว คูณไปดิ เอาอีกได้ไหมอะ เออ อย่างนี้แหละ โอ้โห ซูชิกำลังมา มันจะมีวาสนาแบบว่าซูชิเต็มแผงแบบนี้ไหม เต็มตารางเงี้ย โอ้โห ข้าวปั้นมาแล้ว นี่ได้เงินรางวัลก้อนโตอีกแล้วทุกคน ได้กี่ร้อย ได้กี่ร้อย เอาคูณไป คูณไป โอ้ย ได้สี่ร้อยห้าบาทอีกแล้วทุกคน ไม่เป็นไร เลิศคือยังนี่ คูณไปอีก คูณอีกไหม โอ้โห ซูชิมาแล้วทุกคน โอ้โห ซูชิ ซูชิกำลังเข้า โอ้ คูณให้อีกหน่อยได้ไหมล่ะ อย่าว่าสั่นว่าสีเถาะมูเจ้า ข่อยก็เป็นคนโลภคนหนึ่งคือกันเดะนี่ ไม่แนะนำให้ทำตามนะทุกคน อย่าโลภเหมือนมาดามนะ แบบดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ถ้าใครพอใจแล้วแบบว่าเล่นไปแล้วเออได้แล้วพอใจแล้ว คือเลิกคือถอนเลยนะ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่แนะนำให้ทำตามนะเด็กๆ เออ เบ็ดเท่าไหร่ดีทุกคน เบ็ดห้าสิบละกัน แต่มาดามพูดจริงๆนะ หลายครั้งที่มาดามเบ็ดห้าสิบนะ ช่วงที่มันได้มันก็โอ้ มันสีร้อนแตกเลยทุกคน แต่ถ้าช่วงไหนที่แบบ มันไม่ได้คือมันมันโคตรเกลือจัดๆเลยอะ แต่อันนี้คือได้ลุ้น มาอีกหนึ่งตัวมาเถอะ ภาวนาซัดอืมบอกมา กำลังสีสาธุเมื่อกี้นี่ กำลังจะสาธุนะทุกคนเมื่อกี้ และแล้ว scatter ก็ไม่มา สำหรับใครอยากได้สูตรการเล่นเกมนะทุกคน คลิกที่ ใต้วิดีโอนี้เลย โอ้โหทุกคนแมวมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้โหหกตัว โอ้ โอ้ทุกคน เกมแมวแบบขาขึ้นจริงๆช่วงนี้ ลิฟต์ก็เอาไม่ลงนะบอกเลย ลิฟต์ก็เอาไม่ลง โอ้โห โอ้ทุกคน ป้าด super mega โอ้โห แบบเลือด เอาอีก อือหือหกพัน ค่อยอาปากค้างเลยเมื่อกี้นี้ ถ้าใครสงสัยว่ามาดามเป็นคนที่ไหนนะ มาดาม มาดามเป็นคน อีสาน อีสานทางเหนือนะทุกคน ไปเดากันเองละกัน ไม่บอกหรอกว่าจังหวัดไหน บางครั้งก็พูดไทยแกมลาวเด้ นี่ ไปต่อทุกคน เบ็ดสองร้อยแล้วเด้อบัดนี้ เห็นไหมทุกคนมาดามแบบเป็นแบบนี้อีกแล้ว เป็นคนโลภอีกแล้ว อยู่ที่ความพอใจนะทุกคนนี่ได้คูณไปอีกแล้วอืออู้หู อู้หูอู้หู อู้หูอีกแล้ว ทุกคนเก้าพันแล้ว ข่อยห้องแห้งบ่ได้เลยนี่ กว่าโดนว่านะทุกคน อุ๊ยได้ ได้อีกแล้วอะ รู้สึกดีใจ ช่วงนี้เล่นเกมพวกนี้เราแบบขาขึ้นไม่ไหว สำหรับใครที่ดูอยู่นะทุกคนถ้าได้ขนาดนี้แล้ว ต้องถอนเลยนะ แต่สำหรับมาดามแล้วมาดามจะดูทรงก่อน ว่ามันสามารถแบบว่าเป็นไปต่อได้ไหมอยู่ที่การตัดสินใจเลยว่าแล้วก็ความพึงพอใจ เออนี่แมวคูณอีกแล้วโอ้โห นี่ดอกนี้ โอ้โหดอกนี้แบบหนัก หนักเพราะอะไรเพราะว่า ข่อยหอดมือแล้วซุปเจ้าซึ้งซุย ห้องร้ายบ่ได้เว้าหลายก็บ่ได้ซุหมู่ซุคน นี่ก็ได้คูณอีกแล้ว ทำไมมันเลิศจังหวะ ทำไมมันเลิศจังหวะ โอ้ย ขออนุญาตสืบขี้มูกนะทุกคนแบบว่าขี้มูกมันกืดนะ โอ้ทุกคนได้อีกแล้ว อุ้ยเพิ่งดูโอ้ อุ้ยทุกคนได้สามหมื่นเอ็ดแล้วอ่ะ อุ้ยตะเกียคือจะกรี๊ดกรี๊ดจะฮ้องจริงๆนะทุกคนอยากขออนุญาตฮ้องมาก นี่แหละได้สามหมื่นแล้ว มาดามขอปรบมือแล้วมาดามจะเซาเล่นแล้ว ทุกคนคือได้สามหมื่นแล้วอ่ะแบบเลิศสแมนแตนไม่ไหว ปาด super mega แบบโอ้โหดอกนี้ เจ้าได้มาแต่ใด แมวเจ้าคือให้ข่อยหลายแท้ ขอบพระคุณเกมแมวนะทุกคนมาดามขอตัวไปถอนก่อน เห็นไหมถ้าพอได้ปุ๊บมาดามแบบว่าอยากถอนเลยนะทุกคน อันนี้คือความพอใจของมาดามแล้วข่อยได้สามหมื่นแล้วข่อยไปถอนก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคน กู๊ดบาย จุ๊บจุ๊บ